สวัสดีเรามุกวันนี้เราจะมาเล่นเกิบปาป๋องกัน เกิบปาป๋องก็คือเราจะปาเกิบหรือรองเท้าไปที่กระป๋องแล้วจะแข่งทั้งหมด3รอบใครปาเริ่มหมดก่อนหรือทำได้มากกว่าคนนั้นชนะไปเลย
เดี๋ยวเอง
โอ้ย ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามแข่งขันกันแล้วนะคะทุกคน มาดูกันว่าเกมนี้เราจะเป็นผู้ชนะอีกหรือเปล่า
เกมนี้เราจะไม่พูดมากทุกคนเพราะเราพูดมากทีไรเราแพ้ทุกที
ยิงยังเป่าปักเป่ายิงชุบ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่ะเธอชนะเธอเริ่มก่อน
มาดูกันว่ารอบแรกเราจะล้มได้หมดหรือเปล่า
ไม่โดนนะจ๊ะ
ทำไมตอนซ้อมมันโดนวะ
เอาปิ้ว มาครั้งที่สอง
อุ้ยทำไมมันไม่โดนวะแม่บอกให้แม่ลองไหมอีกรอบหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวให้แม่มาลอง
รอบสุดท้ายของหนูรอบสุดท้ายแล้วแม่มา ว้าย
มารอบนี้รอบพิเศษนะแม่จะลอง
มันไปไกลด้วยอ่ะ
ใกล้เหมือนกันนี้ เดี๋ยวลองกันนะ
ว้า
ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยครั้งแรกยังไม่ได้ลองเนาะ
มา
ไปเลย
มีการเล็งด้วยนะ
ปิ้ว ว้า
เหลือครั้งเลย
อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไม่โดน ว้า
แม่เข้าใจหนูยังทำไมมันไม่โดน ต่อไปรอบเบียร์มาดูกัน
เมื่อกี้ได้กี่คะแนนนะ
ว่า ไม่ได้สักคะแนนเลย
ดู
เอา
เทพเขาจะเล่นกัน
ลอง ว้าย ว้าย
รอบนี้ไม่พลาด
ว้ายไม่โดนเลย ไม่มีใครก้องเก่งก้องเก่งตะกองก็เก่งเลย
ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง เราต้องค่อยๆเราต้องค่อยๆสมาธิ
ทำสมาธิ
เฮ้ย อีกนิดเดียวเอง
สรุปคือ
0 แต้มครับตอนเกมนี้ถือว่าเสมอกันระหว่างขั้นที่เราจะเตรียมเกมที่2แล้วทุกคน
ว้าย
ว้าย
เฉียดไปนิดเดียวเอง
เดียวเองเนาะ
เฉียดผ่านรูไปนะ
นิดเดียวนิดเดียวเอง
ทำไมวะทำไมมันยากวะรอบสองเดี๋ยวเราจะมีจับฉลากเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะโดนทำอะไรได้บ้าง
จับเลยฮะจับฉลากเลยฮะ
มา กระโดดตบมันจะกระโดดยังไง
เริ่มกระโดดตบเลยฮะเดินตบ อ้าว3 4ลุยเลยฮะ กระโดดไปด้วยสิกระโดดไปเก็บรองเท้าด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีเดียวตั้งสมาธิก่อน โอ๊ย อีกแค่นิดเดียวเองทำไมมันไม่โดนวะเอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย1 2 3 ใครเอาอะไรมาบังไว้
มาดูกันว่าเราจะโดนอะไรอันนี้มีกอไก่เห็นกอไก่อยู่ กระถางสี
อ๋อเอากระถางสีมาขวาง
กระถางสีไปวางขวาง
แค่ปกติมันก็จะไม่โดนอยู่แล้วนะ
จะรอดไปเนี่ยอุปสรรคเราก็แค่นี้ทุกคนไม่ต้องกระโดดให้เหนื่อยเอาแล้วนะ
ปิ้ว ว้าย
แม่นมากเลย
เธอมดเต็มเลย
โอเคโอเคโอเคเอาไหมเอาไหมมด
ไปรอบสอง
action
โอ้ยไปไกลมาก
แล้วทำไมเขาต้อง3 4 action วะเนี่ย
ฮะ โอ้ยไม่โดน
ไม่เดิน
สรุปคือไม่มีใครโดนเลย
วันนี้จะโดนกันไหม
ไปดูรอบต่อไปกัน
มาฮะมาฮะเกมสุดท้ายฮะผม
ตอนนี้กำลังเครียดกำลังคิดมากอยู่ <laughs> ว่าจะโดนอะไร
จะบอกว่าในเนี้ยมันมีของดีอยู่2อัน1 เมตรก็คือครึ่งระยะครึ่งหนึ่ง กับ1 คืบ1 คืบก็คือระยะแค่เนี้ย
ถ้าเกิดไม่โดนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ใช่
ยืนขาเดียว
ยืนขาเดียวก็คือเธอจะไม่มีขาอีกข้างหนึ่งดังนั้นเธอต้องเอาขาที่เธอยืนขาเดียวในการปา
มา ฮะ
ใช่
เขาจะยืนยังไงเขาก็ยืนขานี้ดิแล้วเขาก็จะต้องปาไง
ขาเดียวกระโดดปา
เนี่ยนะ
ใช่
ใครเป็นคนคิดวะ เปลี่ยนได้ไหมเขาว่ามันจะล้มดิเขาจับได้แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะกระโดดตบ20 ที
20
เพื่อจับฉลากใหม่
ที่เพื่อที่จะเอาอันนั้น
เดี๋ยว เธอเปิดดูแล้วนี่อันนี้ขยำทิ้ง ไม่รู้ด้วยว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูท้ายเกมกันทุกคนว่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราใส่กระเป๋าไว้ นายจับไม้
เฮ้ย เฮ้ย
ชิวๆ
ว้าย
ปิดตา
เปิดตายังมองไม่เห็นเลยยังฟ้าไม่โดนเลย เอาอันเก่ากลับมาได้ไหม มันยังกะได้
ตอนนี้เราก็ปิดตาเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่มีตาทิพย์นะ
ไม่มี
อย่าเงยนะเฮ้ยไม่ได้อย่าเงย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 
ไม่ ตรงนี้มันต้องไว้หายใจ
ไม่ได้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 ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
เวียนหัวมากเลย
ไม่มีตาทิพย์นะไม่มีการเงยหน้านะ
อ่ะเตรียมตัวนะไปแล้วนะ
ได้เลย
เธอเขาขอจับหน่อย มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
นี่
ปิ้วปิ้งปูปังปิ้ง
ไม่มี
รอบนี้มา
เมื่อกี้มันไปขวานิดนึงกลับมาซ้ายหน่อยกลับมาซ้ายหน่อยกลับมาซ้ายแค่แบบ
ขอมาซ้าย
0.01 องศา
โอเค
ซ้ายไปซ้ายไป
บอกขนาดนี้
โดนแน่ๆนั่นแหละขวาไป ที่เดิมเป๊ะเลย
ขอได้ยินเสียงโป้งเป้งปังปึงมาเหอะ
ว้ามีฟงปังเปงฟงว่ะ
ในที่สุดก็มีวันนี้
ความรู้สึกเป็นไงฮะตอนนี้
เวียนหัวมากเลยมึนตึ๊บเลย
มาตาเขาละจะโดนอะไรก่อนประเด็นกันอันเนี้ยคือจะโดนอันนี้อะไรก่อน
คืออะไรไหนมาดูสิคืออะไรคืออะไร
ปั่นจิ้งหรีด
เอาเลยฮะ
อยู่
1 2 3 ปั่นไปปั่นไป
โอ้ยมึนหัว โอ้ย
สะกิดผิว
มันติ้วแต่มันไม่ล้ม
เอาเดี๋ยวไม่ต้องไปปั่นต่อปั่นต่อเดี๋ยวเขาให้ยืมรองเท้า ปั่นต่อปั่นต่อ
มึนแล้วนะ
ปั่นเลยปั่นเลย
เอารองเท้ามาดิ
เอาไปเอาไปเอาไป ต้องปั่นไปเรื่อยๆนะปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆปั่นไป้เรื่อยๆ
โอ ย
ฮะ
เดี๋ยว
เอา
ชิว ในที่สุดก็มีวันที่เราเป็นผู้ชนะแล้วทุกคน เกมนี้เปลี่ยนผู้ชนะแล้วนะ
แชมป์เฮ้ย
แชมป์วิแต่ตอนนี้เราไม่ได้คิดบทลงโทษไว้อะดิ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบเรามาดูกันดีกว่าว่าที่มุกจับมาแล้วเราขยำทิ้งมันคืออะไรนี่ไง1 เมตร
เขาเห็นตัวเลขด้านหน้าว่าเป็นเลขหนึ่ง
1 เมตร ลองไปดูดิในนั้นมีอะไรบ้างหันหลัง
อุ้ยหันหลัง หันหลังจะปาไงวะ
นั่นน่ะสิ
ลองไหม ว้าย
หันหลังไม่รอดว่ะนอน
นอนมันจะปาไงวะนอนอย่างนี้เหรอ
ใช่
มันไม่โดนหรอก
ลองดูสักอันหนึ่ง
มันจะโดนหัวเอาไหมล่ะ ไม่ได้ไกลเลย ไปสำหรับคลิปนี้ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนมีอะไรอยากให้เราทำบอกมาได้เลยไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาดูดิรอบนี้จะได้หรือเปล่ารอบนี้ไกลกว่าเดิมอ่ะ เอาไป เฮ้ยไม่โดนอีกข้างอีกข้าง เอ้ยอย่าใช้มือดิ <laughs> อย่าใช้มือห้ามใช้มือ ว้าย